ปลาคอครับ อุ้ย ทีหลังนี่ถือครับพี่น้องครับ พูนฟังทั้งพูนครับพี่น้องครับ แนมเห็นหัวปลาเลยครับปลากินเบ็ดครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็พามาใส่เบ็ดอีกครับ พามาลองเบิ่งหมายนี่พี่น้อง ลงจากฝายครับ ไหลลงห้วยพี่น้อง หลังจากเมื่อคืนฝนตกยังแห้งครับ เผื่อปลาอยู่ห้วยมันสิขึ้นมาพี่น้อง น้ำก็บ่ไหลแล้วครับ ไปพี่น้องลงมือครับ ลืมบอกพี่น้องเหยื่อฮวกคือเก่าแล้วครับ พ่อมีโตมีแต้มบ่พี่น้องไปครับไปลุ้นนำกันครับ นี่แหละครับพี่น้องหมายครับ น้ำบ่ไหลแล้วครับ หาแต่มองน้ำนิ่งๆนะพี่น้อง หามองน้ำนิ่งๆใส่ครับ ผมว่าสิใส่มองนี่ จากหลังหนึ่งครับ น้ำก็บ่นิ่งปานใดแล้วครับ อุ้ย ไหลแห้งครับพี่น้อง ใส่ลงลึกๆเลยครับ น้ำมัน ลดลงแห้งครับ นี่ครับพี่น้องได้หลังหนึ่งแล้วครับ ขึ้นไปเบิ่งเทิงๆนี่ครับ สิพ่อมีมองน้ำนิ่งๆบ่พี่น้อง หัวก็มีแต่ออกขาเบิดแล้วครับ เป็นตะกินดีบ่ปลา ใส่ลงลึกๆเลยพี่น้อง เพื่อน้ำมันลดครับ เป็นแต่มีปลาอยู่บ่พี่น้อง ลองเบิ่งครับ บ่ลองบ่หูแล้วครับ นี่แหละครับหมายหน่อยๆนึง ไปขึ้นไปเบิ่งอีกเทิงๆครับพี่น้อง โอ้โหมังนี่นิ่งดีอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง นิ่งดีอยู่ครับ เป็นคลองน้ำหน่อยๆพี่น้องแต่ว่าน้ำก็ลึกอยู่ครับ ประมาณเอวนี่แหละครับน้ำ หมายจังเสียเป็นแต่มีปลาดุกครับพี่น้อง ถ้าหลุดน้ำผมครับ สิมานให้บ่ครับ สิพ่อมีโตมีแต้มสิพ่อได้ตำปนบ่พี่น้อง ผมก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้นะครับ ขอใส่ก่อนพี่น้อง ใส่แล้วเลยครับพี่น้องครับ ฮวกเบิดครับ เบ็ดย่างอยู่12หลังครับพี่น้อง ฮวกซื้อมาน้อยๆครับ ซื้อตั้งแต่คลิปก่อนแล้วพี่น้องฮวกซื้อ2ขีดครับ จังไดก็ถามมาลุ้นยามเช้านำผมเด้อครับพี่น้อง สิพ่อได้โตได้แต้มบ่ครับ กับไม้จังสี่ครับ มาลองเบิ่งดอกพี่น้อง ว่าสิมีปลาบ่ครับ จังสิได้ฮู้พี่น้อง คันบ่มีปลา มือหน้ามือหลังสิบ่มาอีกนะพี่น้อง ไปพี่น้องเมื่อครับ ถามมาลุ้นยามเช้านำผมครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเก็บมากูเบ็ดครับ น้ำลงย่างคักเลยพี่น้อง ลูกฮวกอยู่เทิงโคกเลยครับ สิมานให้บ่ผมว่า มาลุ้นเบิ่งพี่น้อง สิมีพอโตพอแต้มให้บ่ครับ ไปครับ นี่ครับพี่น้อง หมายข้างล่างน้ำห้วยมันดันขึ้นมาครับ น้ำห้วยมันลด น้ำอยู่นี่ก็ลดไปน้ำครับ พูนพี่น้อง ผมจะเบ็ดครับฮวกลอยอยู่เทิงโคกเลยครับ โผลคือกันพี่น้อง โอ้ หมายทางล่าง คือสิบ่ผ่านนะครับ ไปเบิ่งหมายทางเทิงพี่น้อง หมายทางเทิงน้ำก็ลดอยู่ครับแต่ว่าลดบ่ปานใดพี่น้อง ไปครับเป็นรุ่นทางเทิงครับ ทีหลังนี่ถือครับพี่น้องครับ นี่ครับ น้ำมันแห้งพี่น้องปลาอยู่ทั้งโคกเลยครับ ปลาดุกใส่งามอยู่ครับ นี่พี่น้อง ผมขอเก็บก่อนครับ โอ้ย นี่ครับพี่น้อง หลังนี่คือจังดึงๆครับ เห็นมันโยบโยบอยู่ครับบางหัน โอ้ปลาอยู่พี่น้อง ปลาคอครับ อุ้ย นี่ครับพี่น้อง ใสงามอยู่ครับ เขาเก็บก่อนพี่น้อง นี่ครับ ใส่งามอยู่ครับ ใส่ปนอยู่พี่น้อง ได้ปนเลยครับ ได้สองแต้มเลยพี่น้อง เบิดเลยครับ เบ็ดทั้งเทิงครับ ยังแต่เบ็ดทั้งล่าง คือสิบ่ผ่านดอกพี่น้องทั้งล่างน้ำมันลงยังคักเลยครับ พูนครับพี่น้องครับ หลังทั้งพูนครับใส่ทั้งพูนน้ำสองหลังพี่น้อง เห็นหัวปลาเลยครับ น้ำมันแห้งพี่น้อง คือจังปลาคอครับ โอ้ เดี๋ยวเก็บทั้งนี้ก่อนพี่น้อง ทั้งนี้ก็สี่หลัง ทั้งสีขามไปทั้งพูนสามหลังครับ ปลาบูครับ พูนครับ นี่พี่น้องปลาบูใส่งามอยู่ครับ อ้วนตุบเลยพี่น้อง ผมขอเก็บกันครับ นี่ครับพี่น้องครับ ปลาบูครับ โอ้ใส่ใหญ่อยู่พี่น้อง นี่แหละครับ เก็บก่อนครับ นี่พี่น้อง เต็มมือเลยครับ โอ้ ได้3แต้มครับพี่น้อง ไปครับ ไปสรุปผลงานกันครับ สรุปผลงานกันครับพี่น้อง ได้ปลา3แต้มครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาคอตัวหนึ่ง ปลาดุกตัวหนึ่งปลาบูตัวหนึ่งครับ ปลาบูใส่งามอยู่พี่น้อง ก็เพราะได้ปิ้งได้ปนอยู่พี่น้อง นี่ครับ สำหรับเบ็ด36หลังครับ ได้ปลา3ตัวครับ ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง ได้บ่หลายแต่พอได้กินอยู่ครับ น้ำมันบ่ลดพี่น้องคือสิมีลุ้นอยู่ผมว่า ไม้นี่ต้องมาแก้มือเลยครับพี่น้อง ถ่ายให้น้ำมันนิ่งๆก่อนครับ ไม้ก็งามอยู่พี่น้องเป็นแต่มีปลาครับ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แล้วครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมได้เด้อครับ เมือก่อนครับ สวัสดีครับ